สวัสดีครับพบกับผมช่องโจโจ้ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมได้ พระ ยอดนิยมนะครับที่มีคนเข้ามาทักมาสอบถามผมมากว่ามีเหรียญรุ่นนี้หรือเปล่า มีไหมมีหรือยัง วันนี้นะครับผมได้มาแล้วนะครับผม เหรียญอุดมทรัพย์นะครับมวลสาร200 ล้านนะครับวัดท่าสะแบงตัวนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่7นะครับสร้างมาจากมวลสาร ท่าสะแบง นะครับแล้วก็มวลสาร200 ล้านนะครับอันนี้เป็นยอดของวัดเองนะครับผม ยอดวัดจัดสร้างเองในนามรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ วันนี้ผมหามาได้ทั้งหมดมีอยู่7 20รายการที่7นะครับมีทั้งหมด20เหรียญ พอดีต้องบอกว่าเป็นรายการนิยมแล้วก็มีการเช่าบูชากันราคาค่อนข้างแรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่เขามีการประมูลกันเนี่ยครับเขาประมูลกัน 1,400 1,500เนี่ยครับนี่ก็เป็นมวลสารนะครับผม นี่เป็นมวลสาร เนี่ยครับผมประมูลกัน 1,600 ครับอันนี้จบกัน 1,600 เนี่ยครับ 1,800 2,000 2,300 ครับผม เนี่ยครับ 2,600 2,700 ครับผม ต้องบอกว่า สุดจริงครับสำหรับมวลสารท่าสะแบงทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับมวลสาร200 ล้าน ในอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับมีลุ้นลงยานะครับลุ้นอุดมวลสาร200 ล้านนะครับผมต้องบอกว่ามวลสารพิเศษนี่เยอะมากเลยครับ ผมได้มาแค่20พิมพ์นะครับ คนอื่นตอนนี้เขาเปิดกันในกลุ่มนี้ไม่มีต่ำกว่า 1,500 บาทครับตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,000 ครับ วันนี้ผมแบ่งปันเบาๆ เพียงลุ้นละ 1,200 บาทครับผม1,200 บาทครับ มีเพียง20ลุ้นเท่านั้นครับ 1,200 บาท ให้ไวนะครับผมเปิดราคานี้คาดว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับราคานี้น่าจะคาดว่าน่าจะมีคนรีบปิด เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมสัก3ลุ้นนะครับ เรามาชมกัน ต้อง อันนี้ ลุ้นกันมีลุ้นพิเศษคือลุ้นไหลพระพรหมด้วยนะครับคือทั้งหมดจะมีอยู่4พิมพ์นะครับมีเหรียญเสมา กับเหรียญรูปไข่นะครับในรายการก็จะมีหลังยันหลังพระพรหมนะครับแล้วก็พิมพ์พิเศษอีกนะครับผม ต้องบอกว่ารายการ พระเครื่องพระอาจารย์ต้อมนี่สุดจริงแล้วครับผม มาลุ้นกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ แบบนี้ โอ้โหลูกค้าดูครับดู นี่ครับ เหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาดูโอ้โหดูลูกค้า ดูครับดู ดูความคลาสสิกครับเนื้อมวลสารดูความ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับรายการจองนะครับรายการที่7เนื้อมวลสาร โลหะ อันนี้เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันหน่อยนะครับตอนนี้เลขโค้ดอะไร เป็นเหรียญพิมพ์เสมานะครับ เดี๋ยวผมดูเลขโค้ดให้แป๊บหนึ่งนะครับผม เลขโค้ดจะเป็น3574นะครับผมดูลูกค้า ดูความสวยดูนะครับผิวออกลุ้งๆนะครับผมดูโหย ราคานี้ใครหาได้ต่ำกว่า 1,500 นะครับราคานี้ ดูครับดูอุดมทรัพย์เสมาสวยขนาดนี้ โอ้โห สุดจริงครับผมสวยมากครับผมลูกค้าดู ราคานี้ผมเปิดในกลุ่มไม่มีต่ำกว่า 2,000 นะครับ ใครจะรับผมแบ่งปันที่ 1,200 บาทนะครับผม รายการนี้ 1,200 บาทนะครับหลังยันนะครับเป็นรูปหลังยันนะครับ พิมพ์เสมาหลังยันอ่ะ เดี๋ยวดูอีกสัก2รายการนะครับผม จัดสร้างโดยมาดามเดียนะครับผมรุ่นอุดมทรัพย์ พารานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ซีนเดิมๆครับผมท่านสามารถเอาไปลุ้น พระพรหมครับเป็นรายการพิเศษจะมีพระพรหม ซึ่งพระพรหมนี่ ทางไอ ตอนนี้ในกลุ่มเขาเล่นกันนี่ 4-5 พันครับสำหรับพระผงพระพรหมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเจอแบบมวลสารพิเศษนี่ทางคุณเฮียนพพรนะครับรับซื้อ 500,000 บาทอ่ะแกลงไว้เลยใครเจอรายการพิเศษนะแกรับซื้อ 500,000 บาท อันนี้ พิมพ์เสมาครับลูกค้าเสมาหลังยัน ผิวออกลุ้งเอาดูลูกค้าดูผิวออกลุ้งเลยครับสวย สวยจริง สวยจริงครับสวยจริง ดูลูกค้า ความคลาสสิก ความคลาสสิกของผิว ดูความคลาสสิกของผิวแบบ เลขโค้ด5117นะครับผมเลขโค้ด5117อ่ะ ดูผิวรุ้งดูครับความรุ้ง สวยครับสวย น่าเก็บไว้มากมวลสาร200 ล้านครับ ต้องบอกว่าการที่ได้สร้างวัตถุมงคลที่ใช้มวลสารเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็วัตถุมงคลของอาจารย์ต้อมครับทุกท่านไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาไม่มีร่วงอยู่แล้วครับมีแต่แพงไปหน้าครับผม เก็บก่อนก็ได้ราคาเบาก่อนครับเนี่ยครับมีเขาพิเศษนะครับพิเศษ รายการเป็นรายการพิเศษนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อของทางวัดโดยตรงนะครับผมวัดจัดสร้างเองนะครับผม เป็นงานวัดโดยตรงเงินทุกบาทนี้ถวายวัด 100% ครับสำหรับรายการนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ชมอีกหนึ่งลุ้นนะครับผม พอหอมปากหอมคอ เงินทุกบาทสำหรับรายการนี้คือถวายวัด 100% เป็นเหรียญพิเศษนะครับได้มาแค่20เหรียญ สร้างน้อยครับ 15,000 เหรียญครับ ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ต้อมเยอะแล้วครับ 15,000 เหรียญนี่โอ้โหแทบไม่พอกันแทบเก็บหนึ่งคนนี่ก็แทบไม่มีพระให้เล่นกันแล้วถ้าคุณคนเก็บบทนะครับผม ยอดจะสร้าง 15,000 เหรียญนี่ถือว่าน้อยมากครับ นี่พิมพ์เสมานะครับผมพิมพ์เสมาครับลูกค้า นี่ออกจากถุงหน่อยนึง ดูโอ้โหดูลูกค้า ดูความคลาสสิกของเหรียญ มวลสารโลหะวัดท่าสะแบงครับโห ให้ดู ครับดูหน้าพระอาจารย์ เส้นคมชัดอุดมทรัพย์ครับดูหน้าพระอาจารย์นั่งเสมาพิมพ์เสมา พิมพ์เสมาร้อนแรงอยู่แล้วครับผมพิมพ์นิยมครับ เลขโค้ด3562นะครับผมวิเศษอุดมทรัพย์ ดูครับดู สวยสวยจริงครับสวยจริง หน้าจมูก 100% ครับ โอเคครับ ดูกันพอหอมปากหอมคอครับผม ผมจะเนื่องจากมีคนต่างสั่งจองเข้ามาบ้างแล้วนะครับผมจากที่ได้โพสต์ไป ก็จะเหลือซีลเดิมอีก ไม่กี่อีกเพียงแค่10กว่าลุ้นนะครับ ต้องบอกว่ารายการนี้ สร้างน้อยมากทักก่อนได้ก่อนนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับราคาแบ่งปันที่ 1,200 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม รับหนึ่งลุ้น 1,200 บาท2ลุ้น 2,400 บาทนะครับผม ใครรับ3ลุ้นคิดที่ 3,500 บาทครับผม สนใจเข้ามาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 080045 นะครับ7619 นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ 0800457619 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ